ผลการปฏิบัติงานประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 นางสาวจิรพร จันลาวงศ์ ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย สังกัดสกล.อำเภออากาศอำนวย ประวัติส่วนตัว นางสาวจิรพร จันลาวงศ์ เกิดวันที่ 16 สิงหาคม 2524 อายุ 42 ปี จบการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาขาวิชาเอกบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ ปัจจุบันทำงานตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมา ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ตัวชี้วัดที่ 1 ด้านการปฏิบัติงานจัดหาคัดเลือกวิเคราะห์ จำแนกหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศ ประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโสตทัศน์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทำรายการบรรณานุกรม ดัชนี สาระสังเขป และบันทึกฐานข้อมูล ระบบห้องสมุดอัตโนมัติ เพื่อเป็นแหล่งจัดเก็บและให้บริการ ให้คำแนะนำและบริการตอบคำถาม เกี่ยวกับข้อมูลและการใช้ทรัพยากรสารสนเทศ ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย มีการลงทะเบียนหนังสือและยืมคืนด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2 มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานด้านภายในห้องสมุด จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ การใช้ห้องสมุดและการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และส่งเสริมให้ผู้ใช้เกิดความสนใจในการเข้าใช้บริการ ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ให้บริการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย เช่น กิจกรรมห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ผ่าน QR Code ในวันสำคัญต่างๆ เช่น ลงนามถวายพระพรออนไลน์ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันงดสูบบุหรี่โลก วันสุนทรภู่เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 3 ด้านการวางแผน จัดทำข้อมูลตามความต้องการของผู้รับบริการในชุมชน วางแผนการทำงานร่วมกับหน่วยงาน เพื่อดำเนินการเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด วางแผนการทำงานที่รับผิดชอบ เช่น โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด โครงการจัดซื้อสื่อหนังสือ วารสาร นิตยสาร เอกสารทางวิชาการ โครงการหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน โครงการปรับภูมิทัศน์ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ชี้วัดที่ 4 ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในห้องสมุด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตในเชิงรุกสู่ชุมชนในรูปแบบต่างๆ เช่น โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ออกแจกหนังสือให้ผู้ใช้บริการได้อ่าน และมีกิจกรรมสอนทำทุงสำหรับผู้ที่สนใจทุกวันพุธของเดือน โครงการหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน ณ โรงเรียนบ้านแพงใหญ่ โดยการนำหนังสือออกให้หมุนเวียนสำหรับครู และนักเรียนได้อ่านอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง และมีการจัดกิจกรรมสอนทำทุง การพับดอกไม้จากใบเตย การพับดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ และระบายสีรูปภาพ ตัวชี้วัดที่ 5 ด้านการจัดสภาพแวดล้อม ภายในและภายนอกห้องสมุด จัดและดูแลรักษาสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องสมุด ให้มีบรรยากาศในการส่งเสริมการอ่าน และให้ผู้รับบริการมีความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนอยู่บ้าน จัดบรรยากาศในห้องสมุด โดยให้มีมุมส่งเสริมการอ่านที่มีชีวิต สอดคล้องความต้องการและของกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการและชุมชน รวมทั้งให้มีความทันสมัย และเป็นปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย ได้มีการจัดมุมต่างๆให้บริการเช่น มุมยืมคืน มุมนวนิยาย มุมวารสาร มุมนิทรรศการในวันสำคัญต่างๆ มุมลงนามถวายพระพร มุมเด็ก จุดเช็คอิน เป็นต้น ชี้วัดที่ 6 ด้านการทำงานร่วมกับชุมชน และเครือข่ายการเรียนรู้ ประสานการทำงาน ด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชน โดยเชื่อมโยงกับเครือข่ายการเรียนรู้ แสวงหาเครือข่าย ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้และพัฒนาการดำเนินงานภายในห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนอำเภออากาศอำนวย จัดกิจกรรมกับชุมชน เช่น ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด กิจกรรมหมุนเวียนสื่อสู่ชุมชน บ้านหนังสือสู่ชุมชน งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมกิจกรรมเดินแบบผ้าย้อมคาม งานวันไทโย้ย ณ บริเวณลานหอปูตา เข้าร่วมกิจกรรมดำเนินการจัดเวทีประชาคมรณรงค์การเลือกตั้ง สมาชิกผู้แทนราษฎร ณ บ้านซ่งเปือย บ้านนากระทาตำบลนาฮี และบ้านถ้ำเต่า บ้านโนนจำปา ตำบลสามัคคีพัฒนา เข้าร่วมต้อนรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมร่วมกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย เข้าร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ บริเวณพุทธสถานทามเพีย ตำบลอากาศ อำเภออากาศ จังหวัดสกลนคร เข้าร่วมจัดเตรียมสถานที่จัดนิทรรศการ โครงการ ประชุมมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนงาน กศน.สู่สกล.กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมพีซี แกรนด์พาเลซ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ บริเวณโรงพยาบาลอำเภออากาศอำนวยหลังเก่า เข้าร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติเพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธงสกล.อำเภออากาศอำนวย ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ